ถ้าท่านชื่นชอบสไตล์การแนะนำสาธิตวิธีการใช้แอปพลิเคชันหรือโปรแกรมต่างๆของเพื่อนไอทีอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องเพื่อนไอทีของเราด้วยนะครับ สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆช่อง YouTube ของเพื่อนไอทีนะครับ
Okay.
ก็ วันนี้ก็พบกันอีกแล้วนะครับกับผมจันทาวรเพื่อนไอทีนะครับมี เหตุด่วนเหตุร้าย เกี่ยวกับโปรแกรมในคอมพิวเตอร์นะครับที่เพื่อนๆแจ้งมาว่า Unigram นะครับไม่สามารถส่งไฟล์ ได้นะครับ <coughs> ขออภัยนะครับ เราจะไม่มีการตัดต่อนะครับก็คือ ไม่สามารถที่จะส่งไฟล์ในกลุ่ม ให้เพื่อนนะครับ บางคนผ่านมานะครับ ก็ไม่รู้ว่าเอ๊ะอะไร Unigram คืออะไร Unigram ก็คือ โปรแกรมโปรแกรมหนึ่งนะครับที่ใช้ล็อกอินในบัญชี Telegram เพื่อใช้งาน เพราะว่าคนตาบอดอย่างพวกเรานะครับไม่สามารถที่จะใช้ Telegram for Desktop ก็คือ Telegram ในคอมพิวเตอร์ได้นะครับไม่สามารถเข้าถึงได้นะครับ ก็ ให้เจ้า Unigram นี่แหละนะครับเป็น สื่อกลางนะครับก็คือเอา บัญชีหรือนำบัญชีของ Telegram ที่เรามีนะครับ มาล็อกอินหรือเข้าสู่ระบบใน Unigram นั่นเองนะครับแต่ผ่านมา ได้ระยะหนึ่ง ก็มีเพื่อนเพื่อนพี่ๆน้องๆนี่แหละครับบอกว่า เขาไม่สามารถส่งไฟล์ได้วันนี้เราจะมาส่งไฟล์กันนะครับว่า เขาจะส่งไฟล์ได้หรือเปล่านะครับผมก็ กด Windows M ไปที่หน้า Desktop นะครับ
โฟลเดอร์วิวแอดมินหนึ่ง
แน่นอนนะครับผมใช้ Windows สิบเอ็ด อยู่แล้วนะครับร่วมกับ เอ็น วี ดี เอ และ พี พี เอ ตาทิพย์นะครับในการสาธิตในครั้งนี้นะครับ ก็ผมจะไปหาไฟล์สักไฟล์หนึ่งนะครับเพื่อส่งให้กับ กลุ่มเพื่อนไอทีอยู่พอดีนะครับ ผมก็เข้าไปนะครับหาไฟล์สักไฟล์หนึ่งนะครับ
แอดมินไอคอนวี ด็อกทูเจ็ดดาวไอคอนคอไอคอนวีสตาร์ทอินเทอร์เน็ตดอทดาวดอทเมเนเจอร์ดอทวีหกจุดสี่หนึ่งจุดหนึ่งห้าดอท
นี่ครับ
สตาร์ทอีอินเทอร์เน็ตดอทดาวดอทเมเนเจอร์ดอทวีหกจุดสี่หนึ่งจุดหนึ่งห้าดอทสิบสองสี่เอ็ด
อ่า สมมติว่าผมจะเอาตัวนี้นะครับ
อินเทอร์เน็ตดอทดาวดอทเมเนเจอร์ดอทวีหก
ก็คือเป็น ไอ ดี เอ็ม หรือ Internet Download Manager เวอร์ชันล่าสุดณขณะนี้นะครับ ผมก็ทำการกดแอปพลิเคชันนะครับ
Context menu
แล้วก็เลื่อนขึ้นก็ได้เลื่อนลงก็ได้หาคำว่าแชร์นะครับ ผมเลื่อนขึ้นก็แล้วกันนะครับ
Proper delete D Clear copy cut send restore share
เจอแชร์แล้วนะครับแชร์ S อ่าก็คือ
Reshare
อ่านี่แหละครับ กด Enter ไปเลยครับ
Com share window four W R share internet dot
จากนั้นก็แท็บไปนะครับ
Button เนียบี share setting combo box share
ไปอีก
share with Unigram หนึ่ง box สาม
นี่ครับ ถ้าเพื่อนๆมีสิ่งที่จะแชร์มากกว่าหนึ่งตัว ก็เลื่อนซ้ายขวาหรือบนล่างนะครับ หาคำว่า Unigram นะครับ
Microsoft Teams สองสาม
นะครับอย่างเช่นนี่ครับ
Mail สามสาม
Mail
Microsoft Teams สอง Unigram หนึ่ง box สาม
อ่าผมเอา Unigram นะครับ Enter ไปเลยครับ
อันนี้ Unigram Save message not selected
เขาก็จะมา Save Message ก็คือจัดเก็บข้อความนั่นเองนะครับ ก็เลื่อนลงมาหาคำว่าเพื่อนไอทีนะครับ
ไอทีสองสี่ห้า
เจอเพื่อนไอทีแล้วนะครับอ่า Enter เข้าไปได้เลยครับ
Message edit blank
เขาจะแทนที่นะครับเวอร์ชันเก่าๆ เขาจะให้เขาจะมี pop-up ขึ้นมานะครับ ให้เขียนคำอธิบายว่าอันนี้คืออะไรนะครับ บางทีเขาก็ให้เขียน บางทีเขาก็ไม่ให้เขียนนะครับ อย่างตอนนี้เนี่ยเขาไม่ให้ผมเขียนนะครับ ผมก็ไม่สามารถที่จะเขียนได้ ผมก็แท็บไปนะครับ หรือไม่เพื่อนๆอาจจะอ่า เอฟ สี่ ออก
Compare I V Internet
แล้วก็แชร์อีกครั้งหนึ่ง
Compare read D copy cut send restore share Share window four W R share internet dot download dot manager dot v หกจุด
แชร์อีกครั้งหนึ่งนะ ครับ ก็
U R share button เนียบี share with Unigram หนึ่ง
อ่าเจอ Unigram Enter ไป
อันนี้ Unigram save message
เลื่อนหาเพื่อนไอทีเหมือนเดิม
ไอทีสองสี่ Message edit blank
เขาก็ไม่ให้ผมเขียนอยู่ดีนะครับ ถ้าเราส่งมากกว่าสองไฟล์สามไฟล์ขึ้นไปนะครับ เขาอาจจะให้เขียนนะครับ อันนี้ผมส่งไฟล์เดียว เขาเลยไม่ให้เขียนนะครับ ณ ขณะนี้นะครับ เอาละไม่ให้เขียนก็ช่างเขานะครับ ให้เราแท็บไป
Attach media button
แท็บไปอีก
Emoji sticker and J F toggle button not press
Emoji and Sticker ตัวนี้แหละครับ อ่า Enter ไปเลยครับ
Open navigation menu
ไปแล้วครับ เสียงดังป๊อก ได้ยินหรือเปล่าครับ เขาเขาไปแล้วนะครับ อ่า เรียกว่าส่งสำเร็จแล้วนั่นเองนะครับ เรา Shift Tab มาดูก็ได้นะครับ
Go back record emoji attach message edit blank
ก็อาจจะมี background บ้างนะครับ มีเด็กๆที่นอกบ้านเล่นนะครับ แล้วก็มี การทำกับข้าวอยู่ ปะปลายนะครับอ่ะเรา Shift Tab มา
Go to next bench open file ลบ on สายกรอง
นี่ครับ
dot สวัส
นี่ครับ
Internet dot download dot manager dot v หกจุดสี่หนึ่งจุดหนึ่งห้า dot สิบหนึ่งจุดสาม เค บี
นี่ครับก็ ส่งไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพราะฉะนั้น
คอมไอ
ส่งได้นะครับ ก็ เพียงแต่ว่าเราอาจจะใช้เทคนิคบ้างนะครับ ตอนนี้ก็แก้ไขอย่างนี้ไปก่อนจนกว่าจะมีอะไรใหม่ๆเข้ามาเราสามารถที่จะมีทางเลือกมากกว่านี้นะครับ วันนี้ก็ต้องไปแล้วนะครับพบกับผมจันทวรเพื่อนไอทีได้ใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้
Okay.
ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ ถ้าท่านชื่นชอบสไตล์การแนะนำสาธิตวิธีการใช้แอปพลิเคชันหรือโปรแกรมต่างๆของเพื่อนไอทีอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องเพื่อนไอทีของเราด้วยนะครับ